สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแอดมินยามีจาก JT Screen ค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามที่พบบ่อยในงานพิมพ์ Set A กันนะคะ
ใครที่เหมาะกับ Set A คะ
ลูกค้าที่เหมาะกับ Set A นะคะ ก็คือลูกค้าที่อยากมีโลโก้แบรนด์ร้านเป็นของตัวเอง แต่ไม่ต้องสต็อกสินค้าเยอะค่ะ
แก้วที่รับทำสกรีนมีแก้วตัวไหนบ้างคะ
ของเรานะคะก็จะมีเป็น 2 เนื้อค่ะ จะมีเป็นเนื้อ PP และเนื้อเพชรค่ะ ขนาดก็จะมี 16 และ 22 ออนซ์ค่ะ
โลโก้ Set A อยู่ที่ขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาดโลโก้ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ก็จะเป็นขนาด5คูณ5เซนติเมตรค่ะ
Set A ต้องสั่งขั้นต่ำที่เท่าไหร่คะ
Set A นะคะของเราจะสั่งขั้นต่ำที่ 3,000 ใบค่ะ หรือ 3 ลังเท่านั้นค่ะลูกค้า
ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมของ Set A มีอะไรบ้างคะ
จะมีค่าบล็อก 1,200 บาทค่ะ จะเสียแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ฟรีที่ 1 ค่าออกแบบ 1,500 บาทค่ะ ฟรีที่ 2 ส่งฟรีกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ไหนบ้างคะ
สามารถแอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ทางเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาฟรีค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆของเพจได้ที่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย